ค่ะวันนี้น้องใยไหมจะมากินมาม่าแล้วก็ร่วมกันแล้วก็
ครับ กินมาม่ารวมมิตร
มาชิมว่ามันจะอร่อยแค่ไหนค่ะ
เราจะมาทำ
นี่คือมาม่าทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำยำมาม่ากันนะคะ แต่ยำมาม่าในที่นี้ก็คือไม่ใช่มาม่าแค่รสเดียวนะคะ เราจะมีมาม่าทั้งหมดกี่รส
หกรสเลยค่ะ
ทั้งหมด6รสนะคะ เราจะมาเทรวมกันทั้งตัวเส้นมาม่าแล้วก็ตัวพริกนะคะ
พริก
เราจะมาลองดูว่าถ้าเราผสมกันทั้งหมดแล้ว รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวเทเลย แต่ว่าเดี๋ยวไม่ต้องเทเส้นหมดหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันกินไม่หมด
โอเค
เส้นกับพี่กายโดนเป็นสีเขียวตัวนั้นอะเส้นสีเขียวใช่ไหม เอาไม่ใช่นี่วะ
โอเคมันแก้ไปแล้ว
มันมี แค่2ห่อก็พอมันมีมาเหมือนมีมาม่ารสหนึ่งอะที่มันเป็นสีเขียว
เฮ้ยไม่หนาวรถนี่เลยป่ะ
พอเอาแค่2ห่อพอ
เอาเครื่องปรุงมันมาใส่
เอาเครื่องปรุงมัน
ใส่นี่มา
ใส่เด็กก็ใส่หมดเลย
ไม่ต้องใส่กะทิ
เอาใส่เด็กมันที่นั่นได้ไงก็ต้องใส่หมดเลยเด็ก
เอาเครื่องปรุงมาใส่หมดเลยนะ
ใช่
หมดทุกห่อ
ใช่ อุ้ยสีเขียวเขียวเนี่ยเอาไปกินยังไงบ้าง
ไม่ได้เลย
แกไม่ได้ที่แกะถุงเฉยๆวางเฉยๆยำมาม่าของเรา
โอ้โหมีเขาเลยนะ
ใส่พริกเผาใส่พริกเผา
หอมอ่ะหอมหมดไหนวะ
ประเด็ก
หอมเนาะหอมแบบไหนวะ หอมกินแดงกินแดง
นี่หอม
โอเคหวานหวานนี่ไงสองอันนี้ไม่เก็บเครื่องปรุงมาเก็บเครื่องปรุงมาลูก
อันนี้รส
นี่แหละ
มันกล้วยนี่หนูยิ่งใส่ได้ อ้าวนี่มันเป็นยังมันจะกิน มันจะกินน้ำตาลนะ แล้วก็ใส่นี้ด้วย
ใส่หมดเลยทั้งตัวพริกทั้งตัวน้ำมัน ไงน้องเจียวน้องหมู
เย้ นี่มามา เย้
หมดยังพอ เสร็จแล้วเราก็จะคน
มา คนคนคน
เอาหนูคนดีๆ
เอ้คนอะไรเนี่ย คนหมดตัวไป ตั้งคนเลย
แกงเขียวหวานหอมเนาะ
แกงถั่ว
มันนี่เดี๋ยว
เอาคนนะพี่ตันคนดีๆลูก อ้าวแล้วก็ชิมชิมทีละคนชิมทีละคนชิมทีละคน
พี่ตันก่อน
เอาพี่ตันชิม
แยมตาย
แง่กว่าเลยเดี๋ยวนะ
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยนะ
มันเป็นยังไง
เนี่ย
ตาหนูแล้ว
มันหมด
หนูชิม
เป็นรสชาติของรสอะไรก็ไม่รู้ แยกไม่ออก
แต่สรุปคืออร่อย
อร่อย
เอาพี่กาย
แยกกินได้เสียงเปล่าๆอร่อยนะ
เป็นไง
เนาะ
เป็นไงพี่กาย
รสอะไรก็ไม่รู้เนาะ มันแยกไม่ออก
แต่มันอร่อย
อร่อยกับผมมันนะ
มันไม่โดนพริกอ่ะให้กายชอดมันดิ ลอง แต่ไม่ว่าถ้าเราไปต้มใส่น้ำมันคงจะนั่นเนาะ เพราะมันได้กินน้ำ
ก็อร่อยนะ มันเค็ม ไม่เค็มนะ
มันก็เป็นรสผงมาม่าเลยลูก
โอ้ย
เพียงแต่ กินออกมาเหมือนจะ มีกลิ่นในนี้ด้วย พะโล้อ่ะเป็ดพะโล้ ซุกี้เขียวหวาน
อันไหน
เหมือนได้กลิ่นหมดทุกอย่างเลย
อันไหนโอ้
อุ้ยหนูอันนี้ตก
อันนี้
รวมหมดเลย
พะโล้นี่
นี่เหมือนได้กลิ่นพะโล้เยอะมากเลยเนาะ
น่า มา
มันกลิ่นเครื่องเทศมันอะ
อ๋อกินพะโล้ไหน
แต่อร่อยนะ เนาะ
แม่เครื่องปรุงอีกอันหนึ่ง
ฮัลโหล
ฮะ
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงอะไร
เนี่ย
น้ำมันมันไม่เป็นไรหรอก โอ้นี่
ไม่ใช่นะมันเป็นหอมอะไรก็ไม่รู้
แม่มันไม่ใช่น้ำมันมันเป็น
นี่เลยกาย มีน้ำปลาอยู่ <laughs> เพชรไม่ใช่ในกินน้ำปลาด้วยเหรอ <laughs> อร่อย ยำมาม่าทั้งหมด6 รสด้วยกัน
แต่ว่า
รสชาติแซ่บเข้ากันดี
เราใส่สองรส
บ้านเราใส่หมดทุกรสเลย
ใส่สองห่อ
เราใส่แค่2 ห่อ
ใส่เซนนะสองเซนสองห่อ
แต่ว่าของเนี่ยใส่หมดเลย
อร่อยเนอะ
แต่ว่านี้เหลือ
อ่ะน้องๆคนไหนอยากลองทำตามก็ลองได้นะคะรสชาติอร่อยดี ไม่ว่าจะเป็นรสไหนรวมกันก็อร่อยค่ะ แต่ถ้าเอาไปต้ม หรือเอาไปเขาเรียกอะไรกินแบบแห้งอ่ะมันน่า
ไม่รู้
จะเข้ากันดีกว่านี้ เพราะนี่มันกินแห้งๆมันก็เลยเป็นพริกอะไรแบบเนี้ย
แต่มันก็อร่อย
มันก็เลยไม่ค่อยใช่ใช่อร่อย
เปรี้ยว
เพราะผงมาม่าทุกยี่ห้อทุกรสชาติอร่อยอยู่แล้ว
มารวมกันเลย
เพียงแต่เอามารวมกันมันก็เป็นกลิ่นไก่กลิ่นใครกลิ่นมันเนาะรสชาติใครรสชาติมันแต่มันก็อร่อย
เปรี้ยว
น้องยี่ไหมปิดคลิปให้แม่หน่อยค่ะ
เปรี้ยว
น้องยี่ไหมปิดคลิปให้แม่หน่อยเร็ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องแย้มหมายเป็นกำลังใจให้น้องแย้มหมายด้วยนะจ๊ะแล้วคราวนี้ก็ต้องก่อนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ด้วยนะ
วายพูดไม่รู้เรื่องเลยอ้าวแก๊งเด็กบ้านนอกไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเยี่ยมใหม่ Kids Snook ด้วยนะคะไปละค่ะบ๊ายบายไปกินกันต่อเลยอร่อยมากแซ่บแซ่บ